อ่ะกราบสวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนครับ ใกล้วันแล้วเข้ามาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้ก็มาตามตัวเลขแนวทางของ ยายฝันแม่นหรือว่ายายร่วงครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ งวดประจำวันที่ หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบที่ผ่านมา สายวิ่งสายหลุดได้เฮกันสนั่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดต่องวดมา ชุดต่องวดมากกะให้วิ่งเก้าซื้ออะไรก็ได้ที่ติดเก้าว่าเสร็จแล้วว่าแต่ว่าโค้งสุดท้ายรูปแบบแนวทางสีออกมาตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องบอ มื้อนี้กะวันที่ยี่สิบแปดแอดเองเลยเสียมาตาม รูปแบบแนวทางความฝันครับพี่น้องว่าเพิ่นฝันโค้งสุดท้าย เพิ่นเสี่ยงตัวใดแล้วก็เพิ่นได้ตัวใด รูปแบบแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนอื่นอย่าลืมด้วยพี่น้องเด้อฝากน้ำเนี่ยฝากกดติดตามฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้อง เอฟ ซี เป่าไหลสีใหญ่ห่างครับไปฟัง ใจยายร่วงหรือว่ายายฝันแม่นเพิ่นบอกเพิ่นจ่าว่าเพิ่นฝันลักษณะไหนเนาะเงี้ยว่าฝันแล้วครับไปตามแอดเข้าไปครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางชุดต่องวดครับพี่น้อง เอฟ ซี ต่องวดมาเก้าตัวเดียวครับพี่น้อง เอฟ ซี สายวิ่งสายแลนครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปหาจะคู่จับใส่ได้แล้วบ่เนาะพี่น้องได้คู่ไปเนาะ สำหรับที่เพิ่นให้ไปเก้าตัวเดียวก็สั่นแล้วว่าจุดต่องวดมาเนาะ รอบที่ผ่านมา วันนี้ครับพี่น้องมาหาตัวคู่ใส่หรือว่าเลขเพิ่นเปลี่ยนแปลงบ่หรือว่ามีตัวใดเพิ่มเติมมาบ่ หย่อใส่โค้งสุดท้ายครับพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดแล้ว หลายคนหลายคนก็รอคอยมื้อนี้ก็มาเมียนบ้านครับพี่น้องทำความสะอาดบ้านเรือน เราจะมีงานวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงานบวชลูกชาย กับหลานชายอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี กับพักกันมาเมียนบ้านแล้วก็ติดตามรูปแบบแนวทางของยายฝันแม่นไปนะว่าเพิ่นฝันว่าจะไหนเนาะไปไปฟังเพิ่นบอกเพิ่นจาครับ เจ๊ลวงครับพี่น้องสวัสดียายฝันแม่นครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดียายฝันแม่น มาตามความฝัน เอฟ ซี ให้มานำเลขฝันสิเลย คนฝันแม่นเนาะ
ฝันนี้ยังบัวฝันกับมาล้ำมาลอย
เออ
เมื่อนั่นหันเมื่อคืนวานนี่ยายเอี้ยงเอาเลขมาให้เสียง
เออเออ
หันน่ะอันนั้นน่ะฝัน แต่ว่าคิดว่าเลขเราน่ะบ่แมนดอกบ่บ่แมนเพราะว่าเราเลขมาให้เสียงหัน
เออ
ฝันว่า เอาย้ายบ่อจิ้งหรีดไปไว้นา
เออ
คือปกติมันอยู่บ้านบ่อจิ้งหรีดน่ะย้ายไปไว้นา
เออ อืม
ย้ายไปไว้นาที่นี่นี่ เอาเอาถุงเฮ็ดเอาถุงพลาสติกน่ะอ้อมคอกอย่างดีแล้วก็เอาไม้ใหญ่ๆน่ะมามามาตีตีคอกไว้
อืมอืม
ที่นี่ไม้ที่เอามาน่ะ มันเป็นโกนโกนทางใน มันเป็นโกนทางในเห็นไหม
ในความฝันน่ะ
เออในความฝันน่ะ
เออ
บัดที่นี่ เฮ็ดคอกให้แล้วก็เอาจิ้งหรีดลงไปเอาจิ้งหรีดลงไปเสร็จแล้วก็กลับมาบ้าน
เออ
ตื่นเช้าขึ้นไปบัดนี้ตื่นเช้าขึ้นไปในความฝันเด้
เออเออ
ตื่นเช้าขึ้นไปแล้วไปเบิ่งจิ้งหรีดบัดมีลูกค้ามาสั่งจิ้งหรีดก็เลยสิไปเอาจิ้งหรีดมาขาย
อืมอืม
ไปฮอดพี่น้องเอ้ยจิ้งหรีดบ่เหลือจักกะโต
ไอ้ยะ มัน
จิ้งหรีดหลายๆเห็นไหมเต็มบ่อน่ะบ่เหลือจักกะโต
มันไปใส่
บัดนี้ก็เลยว่าเอ้ามันก็บ่เห็นจิ้งหรีดเพราะโตน่ะไปจับอัน ผ้าอันถุงถุงพลาสติกน่ะที่เขาแอ้มไว้น่ะที่เขาอ้อมคอกน่ะ
เออ
พอดีไปจับซานเสืองูน่ะแม่
ไอ้ยะ
งูน่ะเล่นพุดพุดพุดออกมาจากนั้นน่ะงูน่ะเป็นลากกินจิ้งหรีดเขาเบิด
งูน่ะ
เออ มานี่น่ะโตซุมนั่นน่ะที่มันอันนั้นน่ะบ่ที่มันกินบ่อิ่มหลายที่บ่นั่นน่ะมันก็ปุ๊บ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 เข้าป่าเบิด
เออ
เอองูน่ะ มานี่เหลืองู โตนึง
เออ
เดี๋ยวงูโตนึงไปน้ำมูบ่ได้
เออ
ก็มันสิไปบ่ได้น่ะพี่น้องเอ้ยมันกินจิ้งหรีดคักๆหลายมันอิ่มหลาย
เออ
งูเหลือมเด้ตัวนั้นน่ะจำฮอดลายมันได้รับตาลงน่ะยังเขียนภาพมันอยู่งูเหลือมตัวนั้นน่ะ
งูเหลือมน่ะ อ๋อ
มันน่ะมันอิ่มในท้องมันน่ะเบิ่งท้องอึงเลย
เออ
แบบถ้าสมมุติว่าบ่บ่ให้เบิ่งบ่ให้เบิ่งช่วงระยะคอมันขึ้นมาเนี่ยนะคือ
เออ
เป็นอึงเลยล่ะ
งูน่ะ
เออ บัดนี้แต่ลักษณะก็คือมันมีจากจากจากท้องมันขึ้นมามึงเนี่ยแล้วมันมันมีหัวขึ้นมาแล้วเป็นหัวยาวๆมาประมาณประมาณบ่ถึงศอกดอกหัวมันประมาณนั้นสิล่ะละแถวแถวจากจากศอกจากหัวมันลงบีดคอลงไปนะเป็นท้องเพคืออึงเนี่ย
ปาด
เอเบ อยู่แบบนี้มันอยากไปเห็นไหมมันก็เห็นหัวกระดื้อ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 ใช่ไหม
อืม
มันพยายามที่จะไปแต่มันน่ะมันน่ะเอาอัน พยายามที่จะไปแต่มันมันพยุงที่ท้องมันบ่ได้เออมันอิ่มหลายมันอิ่มหลายท้องมันเพนก็เฮ็ดคอกระเด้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 ออยู่ซั่นล่ะอันอยากไปนะมาที่นี่
ท้องมันท้องมันไปบ่ได้ อืม
มันน่ะอยู่ในโพรงไม้
เออ
โพรงไม้ในในก้นไม้ที่เขาเอาไม้ไปตีคอกน่ะที่เป็นไม้ก้นน่ะ
เออเออ
หางมันกับตัวตัวลำตัวมันกับหางมันน่ะมันก็แง่เข้าไปในก้นไม้นั่นล่ะมันก็แง่ยืดเข้าไปในก้นไม้นั่นล่ะมันอันตรงตรงท้องเพๆมันเข้าก้นไม้บ่หลมแม่นบ่มันเข้าก้นไม้บ่หลมน่ะมันหลมตั้งแต่ส่วนกลางลำตัวมันไปพุ่นนะ
เออเออ เออเออ อืม
มันเข้าบ่หลมน่ะมันก็เฮ็ดเอเพอยู่หม้องปากปากโพรงไม้หั่นล่ะ
เออ
อืมปากโพรงไม้น่ะ บัดนี้ มันเห็นเฮาน่ะมันย่านเฮาตีมันน่ะนอนก็กระดื้อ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 สิหนีฉันก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาทั้งย่านงูหั่นนะพอดีเห็นงูกระดือกระดือใส่ฉันก็เลยสะเดิดสะดุ้งตื่น
อืม เป็นงูบักใหญ่เลยติ
ตื่นขึ้นมาก็เลยฟันธงเลยว่าเลขที่ยายเอี้ยงให้มาเสี่ยงบ่แมน
อ๋อ
งูกินเบิดแล้ว
งูกินไปแล้ว
เออซีน่ะบ่แมนว่าเด้
เออ
แต่ว่าบ่รู้เด้อมันไปชนดับมันไปชนเด่นกับของผู้ใดกะกะ
พิจารณาเอา
เออพิจารณาเอาว่าเออระวังแน่เพื่อมันมัน เพื่อมันสิดับเออ
เออเออ
ฉันมองว่าเลขสี่เนี่ยดับเพราะว่ายายเอี้ยงเนี่ยให้มาเสี่ยงสี่ศูนย์
เออเออ
ฉันก็เลยมองว่าจิ้งหรีดน่ะถืองูกินเบิด
เพิ่นเพิ่นเอาเลขสี่ศูนย์มาให้เสียง
แมน
อืม
ก็เลยคิดว่าบ่แมนดอกเลขสี่ศูนย์น่ะสี่ก็คือศูนย์เนี่ยอาจจะยังเหลือหรือจังใด
อ่า
แต่ว่าหั่นซีนี่บ่มีแล้ว
เออเออ
อืมจิ้งหรีดน่ะ <laughs> คือฉันตีมองว่าจิ้งหรีดน่ะเป็นซี
กินไปแล้ว
คือคืองูกินมันเบิดแล้วซีน่ะ
ท้องไข่เป็ดเลยเจ้
เออ และทีนี้น่ะปกติแล้วน่ะถ้าฉันเคยฝันแบบนี้ฉันเคยฝันเทื่อนึง
เออเออ
จำได้แม่นยำเลยเพราะว่าเทื่อนั้นถึกแปดเจ็ดแสนนึงน่ะเจ็ดแปดเนาะเทื่อนั้นน่ะ
อุ้ยเออเออเออ
เจ็ดแปดเทื่อฉันถึกแสนนึงน่ะมันมันออกล่างเนี่ยแหละฉันซื้อเจ็ดแปดบ่กลับเนี่ย
เออ
ฉันฝันแบบนี้เลยฉันฝันแบบ
อืม
ไปนาไปอีหยังนี่แหละคือเหมือนจะลงนาลงไฮเหมือนนี่แหละ
เออ
แล้วที่นี่หมาตัวที่ฉันเลี้ยงเนี่ยมันไปน้ำฉันเนาะ
เออ
อันนี้ฉันก็ไปขุดขี้ดินขึ้นขึ้นปั้นกระแทเข้าไป
เออเออ
อันหมาเนี่ยเลือดหายไปก็เลยคิดว่าเอ้าหมาไปใส่เอิ้นดีโดดีโดเอิ้นใส่กับบ่ได้ยินเอิ้นใส่กับบ่เห็นเอิ้นใส่กับบ่นั่นลูกสาวล่ะแลนมาบอกว่าแม่ว่าซั่นงูน่ะกินหมาแม่เบิดแล้วว่าซั่นเด้
อืม
เออตอนนั้นน่ะ
อืมอืม
งูกินหมาแม่เบิดแล้วฉันเว้าแล้วน่ะคือซูนแท้ได้บักโจกนะเอาไปเสียไปสับงูน่ะพอดีแลนไปเนาะเห็นมันน่ะมันคาบหมาเห็นไหมมันคาบหมาลุดๆๆๆแล้ววุมลงในน้ำงูเหลือมตัวลายเดียวกันเลย
อืม อืม ตัวแบบเดียวกันเลย
เออเหมือนเหมือนงูตัวเก่าเลย
อืม
ลายแบบเดียวกันเป๊ะเลยโตขนาดทอกันเลยเพียงแต่ว่ามันผิดกันตรงที่ตัวนี้มันกินอิ่มเลยมันท้องปุ้งออกท้องปุ้งแบบท้องอึงเลย
งวด งวดนั้นเคยถือตัวใดก็
ตัวนั่นเนี่ยคือคาบหมาลงในน้ำไป
เคยถือตัวใดก็
ตอนนั้นเลขมันออกเจ็ดแปด
อืม
ซื้อเจ็ดแปดล่างอย่างเดียวบ่กลับรอบนั้นก็เลยคิดว่ามันสิมาอีกเจ็ดถึงได้งูก็เป็นเจ็ดหลายคนก็คอมเมนต์ว่างูเป็นเก้าแต่ว่าบ่แมนฉัน
อืม เออ อืม
ฉันเคยฝันก็คือถ้าฉันฝันก็คือเป็นเจ็ด
อืม
อืมแล้ววันนี้เลขน่ะมักตัวเก่าพร้อม
จบมาตัวเขา
จ้ะ กันกันไว้แน่เจ็ดแปดหันตัวเก่าเนี่ยถ้าเทียมันออกล่างแล้วเทียมันมาขึ้นบน
อ๋อ อืมอืมแม่นแม่นแม่น
อืมก็เป็นไปได้อันแต่ว่าว่าขึ้นมาคันว่าเจ็ดน่ะคือมักล่าง
แม่น เออ
มักล่างเนี่ยเจ็ดน่ะเพราะว่าอันตัวรอบก่อนน่ะฝันน่ะคือได้เก้า
เออ อืม
แม่นบ่ได้เก้า
แม่นแม่น
ที่นี่บ่จับใส่กันบ่จับใส่กันเก้ากับเจ็ดบ่จับใส่กัน
เออ เออ
ก็เลยมั่นใจว่าเก้านี่ไปบน
เออ
เจ็ดเอามาล่าง
ให้พี่น้องหามาจับใส่เอาเก่าหน่อยจี
แม่นหามาจับใส่กันเจ็ดล่างก็หาแนวมาจับใส่เอาเก้าบนก็ไปหาแนวจับใส่เอาเพราะว่า
อืม อืม อืม
มื้อแลงเนี่ยค่อยสิเสี่ยงเลขเจ้าของ
อืม
อืมเจ้าค่อยสิเสี่ยงเลขเจ้าของลองเบิ่งก่อน
เมื่อใจมือหวยออกมาย้ำอีกทีนึงเนาะ
แม่น
อ่ะมื้อนี้
มื้อหน้าจังค่อยสิมาบอกข่าวเราแจ้งพี่น้องคือเก่า
มื้อนี้ อ่ะมื้อนี้เอาเจ็ดแปดพยากรณ์พี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของเจ๊รวงฝันแม่นครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้เพิ่นตัวนี้เพิ่นเคยสึกเป็นแสนพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้บ่เนี่ยบ่นอนเนี่ยมันสัญจรเนาะกันมันสัญจรแล้วเทียมันมาออกตัวเรา
แม่น อืม
ฝากไว้เป็นแนวทางครับพี่น้องรูปแบบแนวทางยายรวงฝันแม่นส่งมาลำด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซี คำว่าเป็นเศรษฐีจะเป็นของ
จ้า
เอฟ ซี สุขุสุคนมาลุ้นกันเจรวงเงินแสนที่แตกบ่พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้เนาะขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางของคุณยายฝันแม่นครับพี่น้องหรือว่ายายลวงครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่หลายคนแล้วคนรอคอยรอบก่อนแปดแปดกินเต็มครับพี่น้อง เอฟ ซี กว่านี้เพิ่นว่าบางเทื่อมันมาตัวเก่าให้ลองหาไว้ในเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สลากกินแบ่งรัฐบาลเพราะว่าเจ็ดแปดมันหนีไปบ่ได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี นั่นคือสู่สัญจรนั่นนะแต่ว่าเพิ่นเสี่ยงสี่สิบแต่ว่าเพิ่นได้เจ็ดแปดพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งมักน้ำเพิ่นก็จังเอาน้ำเพิ่นบ่มักก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงครับพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายร่วงฝันแม่นน้ำแน่และก็ทีมงานน้ำแน่ครับพี่น้องเจอกันใหม่สวัสดีแม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ